สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้ ขออนุญาตนะครับ จัดเมนูลาบแซ่บๆนะครับ พี่น้องบ่ได้กินโดนบักคักแล้วนะครับ ก็เลยคิดอยากมื้อนี้กินกับเอ่อพริกนะครับ กัดพริกสดเผ็ดๆนะครับ แต่ว่ากระเทียมบ่ได้เอามาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มียอดอ่าตูมฝรั่งนะครับ ตูมแขกอิหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้ หลากหลายครับพี่น้องอ่าแล้วก็ผักเอ่อผักกะอิหยังก่อนเนาะอืมลืมชื่อขออันขออภัยเด้อพี่น้องเด้อผักอันอิหยังบุดอกๆนี่ล่ะ <laughs> มาข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องข้าวเหนียวแบบนึ่งแล้วใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็กินนี่ล่ะอา อืม จัดๆอากาศหนาวๆเหมือนเดิม แต่ว่าบ่หนาวเท่ามื้อวานพี่น้อง อืม อืม สุดๆ เผ็ดแซ่บขม ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆ เบิ่ง งามคัก หวานมาก กรอบมาก อืม ช่วงนี้ หน้าหนาวเนาะ ปลูกผักงาม คิดพ้อ ตั้งแต่ยายเลายังอยู่พี่น้อง ช่วงใกล้ปีใหม่นี่ ปลูกสลัดเดะ ปลูกไว้กิน กินปีใหม่ อืมเบิ่งแหน่ อืม แซ่บ อืม ลม มื้อนี้พอทนได้เลยบ่ได้เลยบ่ใส่เสื้อแขนยาวครับพี่น้อง อืม เข้ากันดีคัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆบัด กินกับลาบขมๆเผ็ดๆ ลืมฮอดชื่อผัก <laughs> มื้อนี้ขออนุญาต ลูกคอด <laughs> ทุกคนนะ มื้อนี้กินอ่างลูกคอด เป้าหมายผม หกสิบห้ากิโลพี่น้อง ต้องได้ หกสิบห้ากิโล ตอนนี้เจ็ดสิบสาม สามสิบโลละที่ลดลงมาทั้งหมด ลูกคอดผมก็ลดดีดีแต่ละคน ได้ผอมสวยก่อนปีใหม่ อีกเดือนหนึ่ง บางคนนี่หาวิธีลดมา จะว่าจักปีครับ ก็บ่ลด มาให้ผมดูแล ลดตั้งแต่คืนแรก <laughs> บ่ได้กินยาลดน้ำหนักเด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อน เพราะว่ามีพี่น้องหลายคน ทักมาว่า กินยาอันใด แนะนำแหน่ว่าซั้นว่า ยาลดน้ำหนักอันตรายพี่น้องเอ้ย อย่ากินเถาะครับ โอ้ แซ่บแรงพี่น้อง อิ่มครับบัด ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ขออภัยขอโทษลูกคอดมื้อนี้ <laughs> กินอ่าง อ่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ